สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยการวาดภาพใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง 0 กับการบวก แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนบทนี้ เราลองมานับเลขทบทวนกันก่อนดีกว่า เริ่มตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 10 เลยนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาละนับถอยหลังดูสิคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ในรูปเด็กผู้หญิงไม่มีดินสอเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กผู้ชายเลยใจดีให้มา1แท่ง ครูมุกเลยบอกว่า ฉันมีดินสอ0แท่ง เพื่อนให้1แท่ง รวมเป็นดินสอ1แท่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า0บวก1เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ1ถูกต้อง ต่อไปข้อที่2เอาล่ะ ข้อที่2มีกระเป๋า ดินสอสีชมพูและกล่องดินสอสีเหลือง กล่องดินสอสีชมพูอ่ะไม่มีดินสอเลยสักแท่ง แต่กล่องดินสอสีเหลืองมีดินสอตั้ง4แท่ง ครูมุกเลยบอกว่า กล่องดินสอสีชมพูไม่มีดินสอ กับกล่องดินสอสีเหลืองมีดินสอ4แท่ง รวมเป็นดินสอ4แท่ง เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงนะ เป็น0บวก4ถูกต้องค่ะ อ้าว แล้ว0บวก4ของเราอ่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ เก่งมาก มีค่าเท่ากับ4ไปต่อเลย ครูมุกมีรูปมาให้ เป็นเจ้าหนูเจอรี่แสนซน เจ้าหนูเจอรี่อยู่ในกรอบสีฟ้ามี3ตัว เอ๊ะ แต่ว่ากรอบสีส้มตรงนี้ของครูมุกอะไม่มีเจ้าหนูเจอรี่เลยสักตัวหนึ่ง ครูมุกเลยให้โจทย์ว่า กรอบสีฟ้ามีหนูเจอรี่3ตัว กรอบสีส้มมีหนู0ตัว แล้วมันจะมีหนูทั้งหมดกี่ตัว เอ๊ะ อย่าเพิ่งตอบนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน ประโยคสัญลักษณ์ของเราได้ว่าอะไรนะ ถูกต้อง 3บวก0อ้าว แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เก่งมากค่ะ เท่ากับ3 เอาล่ะ ข้อต่อไป ชั้นวางหนังสือ เด็กเขาบอกว่า ตู้หนังสือชั้นบนมีหนังสือนิทาน นี่อ่ะ 6 เล่ม ลองนับดูสิคะว่า 6 เล่มจริงหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกอีกว่า ชั้นล่างเนี่ย มีหนังสือ 0 เล่ม เอ๊ะ เราเด็กผู้หญิงคนนี้ก็บอกอีกว่า รวมเป็นกี่เล่มละเนี่ย เอ๊ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงนะ ไหนลองบอกครูมุกดูสิคะ ข้อนี้เราอาจจะตอบไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้ว่า6บวก0 เอ๊ะ แล้ว6บวก0ของเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ เก่งมาก เท่ากับ6 ถูกต้องค่ะ ต่อไป หรืออาจจะมีเพื่อนบางคนบอกว่า0บวก6ได้เหมือนกันนะคะนักเรียน อ้าว แล้ว0บวก6ของเราเท่ากับเท่าไหร่นะ เก่งมากก็เท่ากับ6เหมือนกันค่ะ เอาล่ะ เราลองมาช่วยกันเถอะ ลองดูซิว่าที่เราทำมาหลายข้อแล้ว เรารู้หรือเปล่า เราบวกเลขได้จริงไหม ข้อที่1 0บวก6 เอ๊ะ 0บวก6ได้เท่าไหร่นะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เหมือนชั้นหนังสือ ข้อที่เป็นชั้นหนังสือเมื่อกี้เลย เก่งมาก ได้6ค่ะ ต่อไปข้อที่2 0บวก5 0บวก5ได้เท่าไหร่นะ เก่งมาก ได้5ค่ะ ต่อไปข้อที่3 0บวก1 ถูกต้องได้1ไงล่ะ ต่อไปข้อที่4 8บวกกับ0ถูกต้องได้8ค่ะ ต่อไปข้อที่5 2บวก0ได้เท่าไหร่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องได้2นะคะ ข้อสุดท้ายเอาละ10บวกกับ0ได้เท่าไหร่นะ เก่งมากได้10ค่ะ ใครที่ตอบถูกหมดเลยอย่าลืมปรบมือให้ตัวเองนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เอาล่ะ วันนี้เรามีการบ้านด้วยนะ การบ้านของเราคือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 52 53 อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่ง ให้ครูประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะจากการชมคลิปวิดีโอ
ย
คณิตศาสตร์เรื่องศูนย์กับการบวกนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นจานไหมคะของคุณครูจานคุณครูมี2ใบใช่ไหมคะจานใบหนึ่งคุณครูจะใส่มะนาวไป1ผลนะคะ จานใบนี้มีมะนาวกี่ผลคะ1ผลใช่ไหมคะครูแทนจำนวน1ใช่ไหมคะจานใบนี้มีมะนาวไหมคะ ไม่มีมะนาวเลยก็คือ0ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูเอามะนาว2จานนี้มารวมกัน นะคะมารวมกันโดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์มันก็จะได้เป็น0บวก1มันก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ1ใช่ไหมคะเพราะว่าจานนี้ไม่มีมะนาวคือ0นะคะจานนี้มีมะนาว1ผล เวลาเอามารวมกันใช่ไหมคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ว่า0 1บวก1เท่ากับ1ใช่ไหมคะ หรือตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูเอามะนาวออกอันนี้ออกนะคะ อันนี้เรียนช่วยกันนับว่าคุณครูจะใส่มะนาวไปกี่ผลนะคะ1 2 3 4ใช่ไหมคะได้4นะคะ4เขียนเป็นจำนวนได้ยังไงคะเลข4 4นะคะนักเรียน4นะคะจานนี้มีมะนาวไหมคะ ไม่มีมะนาวไม่มีมะนาวก็คือ 0นะคะ0นี่0ถ้าคุณครูเอามะนาว2จานนี้มารวมกัน นักเรียนว่าได้มะนาวเท่าไหร่คะ4รวมกับ0ก็เป็น ก็ต้องเป็น4นะคะเป็น4เหมือนมะนาวเท่าเดิมนะคะมะนาวไม่เพิ่มขึ้นและไม่ลดลงนะคะ4รวมกับ0ก็ได้เป็น4นะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า นะคะ4บวก0เท่ากับ4ใช่ไหมคะนี่คือ0กับการบวกนะคะนักเรียนก็นะคะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คุณครูเอามะนาวออกไปก่อนนะคะให้จานว่างเปล่าเป็น0ก่อนนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าคุณครูจะใส่ จานนี้ หรือจานนี้นะคะ นักเรียนช่วยกันนับนะคะนับมะนาวใหม่นะคะ1 2 3 4 5 6มะนาวจานนี้มีกี่ผลคะ มี6ใช่ไหมคะเลข6เขียนยังไงนะคะ เลข6เขียนยังไงคะเลข6นะคะ ส่วนจานนี้คุณครูมะนาวหมดพอดีเลยจานนี้มีมะนาวไหมคะ ไม่มีไม่มีก็แทนค่าเป็นเท่าไหร่คะ แทนค่าเป็น0ใช่ไหมคะแทนค่าเป็น0นะคะถ้าเกิดครูเอามะนาว2จานนี้มารวมกันเอา0รวมกับ6เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ก็เป็น1 2 3 4 5 6ก็เป็นจำนวน6เหมือนเดิมก็คือมะนาวก็ยังมี6ผลนะคะมะนาวไม่เพิ่มขึ้นและไม่ลดลงนะคะนักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า0บวก6เท่ากับ6นะคะ ก็สรุปได้ว่าไม่ว่า0จะรวมกับเลข ตัวจำนวนไหนนะคะมันจะเท่ากับจำนวนนั้นนะคะคุณครูยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คราวนี้เป็นฝาน้ำ บ้างนะคะนักเรียนนับนะคะ1 2 3 4 5 6ใช่ไหม6เลยนะคะ7 8 9 ฝาน้ำมีกี่ฝาคะนักเรียนมี9ใช่ไหมคะ จำนวน9เขียนยังไงนะคะจำนวน9คล้ายๆ6นะคะแต่กลับหัวขึ้นไปใช่ไหมคะ จานนี้มีฝาน้ำไหมคะ ไม่มีไม่มีก็คือเท่าไหร่คะ ไม่มีก็คือ0ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูเอาจาน2จานฝาน้ำ9ฝา รวมกับฝาน้ำ0ฝา จะได้กี่ฝาคะ ก็จะได้9เท่าเดิมใช่ไหมคะถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้ว่า9บวก0เท่ากับ9นะคะนี่คือ0กับการบวกนะคะ0ไม่ว่าบวกกับจำนวนไหนจะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจยังคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสรุปนะคะว่า0กับการบวกนะคะตั้งแต่จำนวน1เลย นะคะนักเรียนนี่นะคะ เห็นไหมคะ0บวก1เท่ากับ1หรือ1บวก0ก็เท่ากับ1เหมือนกันใช่ไหมคะ0บวก2เท่ากับ2หรือ2บวก0ก็เท่ากับ2เหมือนกันค่ะ นะคะ ต่อไป0บวก3เท่ากับ3หรือ3บวก0ก็เท่ากับ3นะคะ0บวก4เท่ากับ4หรือ4บวก0ก็เท่ากับ4เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ5บวก0เท่ากับ5หรือ5โทษ0บวก5เท่ากับ5หรือ5บวก0เท่ากับ5 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6เหมือนกันค่ะ นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ต่อไป0บวก7เท่ากับ7หรือ7บวก0เท่ากับ7เหมือนกันนะคะ0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8นะคะมันจะสลับที่กันก็ได้นะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก0ก็เท่ากับ9ใช่ไหมคะ0บวก10เท่ากับ10 10บวก0เท่ากับ10นะคะดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า0ไม่ว่าจะบวกกับจำนวนอะไรนะคะก็จะได้เท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ คณิตศาสตร์หน้าปกที่เป็นสีม่วงขึ้นมานะคะนักเรียน คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ0กับการบวกนะคะ ถ้านักเรียนทำเล่มสีม่วงพร้อมๆกับคุณครู สีม่วงไม่ต้องส่งคุณครูได้นะคะให้นักเรียนส่ง เล่มสีขาวนะคะตอนนี้ทำสีม่วงกันก่อนนะคะ นี่ เห็นไหมคะเล่มสีม่วง ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ เดี๋ยวไปเปิดพร้อมๆกันนะคะ เห็นไหมคะ0 0กับการบวกใช่ไหมคะ ในอันนี้เราดูไปแล้วในคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ แก้วตาบอกว่าเราไม่มีดินสอเลยนะคะ ต้นกล้าบอกเรามี1แท่งเอามารวมกันก็ได้ดินสอ1แท่งใช่ไหมคะ0บวก1เท่ากับ1นะคะ ต่อไปในกล่องสี กล่องสีแดงไม่มีสีเลย กล่องสีเหลืองมี4สี นับรวมกัน ก็จะได้เท่าไหร่คะ0บวก4ก็ได้เท่ากับ4ใช่ไหมคะ คุณครูไพลินบอกว่า0บวกกับจำนวนใดจะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ต้องทำนะคะหน้า72นักเรียนโทษหน้า77ไม่ต้องทำเปิดหน้า78นะคะอันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะคะ ชั้นหนังสือมีหนังสือ6เล่ม ชั้นล่างมี0เล่ม นับรวมกันก็เป็น6บวก0เท่ากับ6ใช่ไหมคะ มีใครคะเนี่ย ใบบัวต้นกล้าขุนเขาคุยกันนะคะ ลองมานับหนังสือรวมกันนะคะ ต่อไป ขนม เค้กมีกี่ชิ้นคะ5ชิ้น จานนี้มีไหมคะจานนี้ไม่มีคือเท่าไหร่คะคือ0ใช่ไหมคะ จานแรกมี5จานที่2มี0นับขนมเค้กรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ เป็น5นักเรียนใส่5เลย ใช่ไหมคะ นักเรียนค่ะเล่มสีม่วงไม่ต้องส่งคุณครูนะคะทำพร้อมกันเลย ต่อไป หน้า79ค่ะนักเรียนหน้า79นี่มีใครนะคะ มี ใบบัวกับแก้วตานะคะ ใบบัวกับแก้วตาบอกให้ทำอะไรนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน คุณครูให้เวลานักเรียนเติมเดี๋ยวเราจะตรวจพร้อมกันนะคะ เติมเลยข้อหนึ่งโอ้มองปุ๊บเห็นเลยเนี่ยจำนวนอะไรนะ อันนี้ก็คือจำนวนอะไร0บวกกับจำนวนอะไรได้เท่ากับจำนวนนั้น นี่นะคะ ข้อ9คุณครูไล่อย่างนี้นะคะข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10เด็กบางคนบอกคุณครูครับเสร็จแล้วครับ รออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะตรวจพร้อมกันเลย คุณครูจะตรวจแล้วนะคะ0บวก6ได้เท่าไหร่ จำนวนนั้นคือจำนวน6ก็ใส่เลข6เลยนะคะ นี่ ต่อไปข้อ2 0บวก5ได้เท่าไหร่คะนักเรียน บางคนบอกก็ได้5สิ ได้5นะคะคนไหนถูกใส่เครื่องหมายเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องส่งคุณครูเราเช็คเลยนะคะ ต่อไป0บวก1ได้เท่าไหร่คะ ได้1นะคะ เขาไหนใส่1ใส่เครื่องหมายถูกเลย8บวก0ได้8คุณครูเฉลยแล้วนะคะ บางคนยังไม่ยอมทำนะกลับมาทำทีหลังนะคะทำพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ตอนนี้เราเรียนชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ9บวก0ได้ 9นะคะ3บวก0ได้3นะคะ0บวก2ก็ได้2นะคะจำนวนนั้นเป็น2 7บวก0ก็ได้7นะคะอย่าไปใส่0 7นะคะนักเรียนไม่ใช่นะคะ0ไม่ต้องใส่นะคะ0บวก4ได้4 10บวก0ก็ได้ ได้เลยค่ะได้10ใช่ไหมคะ นักเรียนตรวจเลยค่ะ นะคะเล่มนี้ก็ได้นักเรียนไม่ต้องส่งคุณครูคุณแม่ก็ได้ไม่ต้องถ่ายเยอะนะคะ ทำพร้อมๆกับคุณครูเลย จำไว้นะคะ0บวกจำนวน ไหนก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ0บวกลดยังได้ลดเลยนะคะนักเรียน ต่อไป หน้า80นะคะนักเรียนเตรียมไม้บรรทัดหน่อยนะคะหน้านี้ พานักเรียนไปเล่นว่าวกันแล้ว เขาบอกโยงเส้นจับคู่ นะคะ เตรียมไม้บรรทัดมาเลยไม้บรรทัดตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ไปเล่นที่ไหนล่ะนี่ค่ะคำตอบอยู่ข้างล่างนี่ค่ะนักเรียนเห็นคำตอบไหมคะ เราก็ได้ถือว่าวไปเล่นกันแล้วอันนี้ก็ป่องเชือกใช่ไหมคะ0บวก7 0บวก7มาหากระป๋องใบที่เท่าไหร่คะ ใบเลขที่เท่าไหร่คะ ใบเลข7ใช่ไหมคะนักเรียนก็โยงมาที่เลข7เลย นะคะโยงมาเลข7เลยนะคะ โยงมาเลข7เลยนี่นะคะเห็นไหมคะ อาจจะไม่ค่อยแจ่มนะคะนักเรียน ต่อไป ว่าวตัวที่2 2บวก0ก็ได้เลขอะไรคะ เลข2โยงมาหากระป๋องนี่เลข2นะคะ คุณครู มือเดียวนะคะนักเรียนอีกมือถือกล้องไว้ นักเรียนก็จับโยงเลย โยงมานี่เลยเลข2เลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย0 7ไป เอายาวหน่อย0บวก7มาที่เลข7นะคะ0บวก2มาที่เลข2 9บวก0ก็ได้เลข9มาหากระป๋องเลข9นะคะนักเรียน มาหากระป๋องเลข9เลย เนี่ย นะคะนักเรียนก็โยงมาหาเลข9ตรงนี้เนี่ย นะคะ ต่อไป0บวก4ได้เท่าไหร่คะ0บวก4ก็ได้4นะคะโยงมาที่เลข4นี่เลยนะคะ เนี่ยกระป๋องใบเลข4เนี่ยค่ะนักเรียนก็โยงมานี่เลยนะคะ ต่อไป10บวก0ก็โยงไปที่เลขอะไรคะ เลข10นะคะนักเรียน อย่าลืมทำนะคะต้องทำด้วยนะคะนักเรียน0บวก7โยงมาหาเลข7นี่ค่ะ2บวก0โยงมาหาเลข2จับคู่นะคะ9บวก0ก็ไปเลขที่เลข9นะคะ0บวก4ก็ได้เลข4นะคะ10บวก0ก็ได้เลข10พอได้ไหมคะถูกไปแล้วนะคะมาดูนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ จำนวนใดบวกกับ0หรือ0บวกกับจำนวนใด ผลบวกจะเท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมคะ0กับการบวกในเล่มสีม่วงก็จบนะคะ นักเรียนก็เข้าใจนะคะว่า0บวกกับจำนวนใดจะได้เท่ากับจำนวนนั้นหรือจำนวนใดบวกกับ0ก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ คุณครูจะสั่งงานเล่มสีขาวไว้ให้นักเรียนนะคะ เล่มสีขาวเนี่ยเล่มนี้นักเรียนต้องส่งคุณครูนะคะ เหมือนในคลิปเขาบอกคลิปวิดีโอเขาบอกว่าให้นักเรียนทำหน้าอะไรนะคะ ทำหน้าที่ ดูก่อนศูนย์กับการบวกให้นักเรียนทำแค่สองหน้าเองค่ะ หน้า52กับหน้า53นะคะ ให้นักเรียนนั่งทำนะคะศูนย์กับการบวกสองหน้านักเรียนส่งคุณครูแค่สองหน้านี้พอนะคะ คุณครูจะเช็คแค่สองหน้านี้นะคะสีม่วงไม่ต้องส่งก็ได้นะคะแต่ขอให้ทำด้วยนะคะนักเรียนศูนย์กับการบวกนะคะเขาบอกให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาผลบวกนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือการบวก นั่นเองมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ นักเรียนก็ดูจานนี้มีเท่าไหร่จานนี้มีเท่าไหร่แล้วก็นับรวมกันนะคะ ในถาดนี้มีไข่ไหมไม่มีก็คือศูนย์อันนี้มีไข่เท่าไหร่ใส่แล้วก็นับรวมกันนะคะ หน้านี้ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกเหมือนกันนะคะนักเรียนทำสองหน้านี้นะคะแล้วก็ส่งคุณครูลัดดานะคะ ให้ส่งภายในวันนี้เลยนะคะนักเรียนแค่สองหน้าง่ายๆนะคะ ชั่วโมงนี้ครูลัดดาก็จบศูนย์กับการบวกเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะศูนย์บวกกับจำนวน ไหนก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ หรือจำนวนใดบวกกับศูนย์ก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะสวัสดีค่ะ